สวัสดีครับวันนี้น้องเจ้าคุณจะไปไหนครับ
สวัสดีครับ
น้องเจ้าคุณมาที่บ้านฮวงจุ๊ยนะครับ จังหวัดสระบุรี
ดาราดีดับ
พี่กัปตันกับน้องเจ้าคุณจะพาไปไหนวันนี้
แห่มาดูสวนน้ำ
โอ้โหน้ำกระจายเลย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เป็นเหมือนโดมนะครับ เด็กๆสามารถมุดเข้าไปได้เลยนะครับ
ได้
ลองดูซิปีนขึ้นได้ไหม
ได้เอ๋
ปีนได้ไหม เอ้า มีหัวโผล่มาได้ด้วย เอ้า พี่ตันหัวโผล่ได้ด้วย น้องล่ะน้องล่ะ ไป ไหนน้องไปไหนแล้ว เอ้าไอ้นั่นพี่ตันอยู่นู่นน้องอยู่นี่ สุดยอดเลย นี่มาดูสวนน้ำครับ โอ้โหสวนน้ำสวยมากๆน้องสวนน้ำสวยมากๆเลย
เห็นหัวไหมเนี่ย ไหม
ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราลอง
ฮัลโหล
เอ้าโอ้โห ไหนน้องอยู่ไหน
มาก็มาเที่ยว
โอ้ย
หัวโผล่ แล้วลองขึ้นข้างบนดู
สวนน้ำนะครับสวยมาก ตรงนี้เขาเป็นเหมือนที่ตั้งแคมป์นะครับโอ้โหน้ำกระจายอีกแล้ว
อาฟ้า
หมวกร่วงเหรอลูก
อาฟ้าน้องคุณขอไปนั่งก่อน
ได้เลยนั่งเลยเดี๋ยวป๊าป๊าจะถ่ายพี่ตันให้เอาแห่พี่ตันบอกแห่ พี่ตันเป็นผีเหรอแห่ ดูนู่นดูนู่นดูนู่น น้ำกำลังไหลนะครับ ถ้าเต็มแล้วเขาก็จะเทลงเองเลยนะเดี๋ยวน้องๆคอยดูนะครับ จึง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  พอน้ำเต็มก็จะเทลงปุ๊บเลยประมาณนาทีหนึ่งนะ ครับ
มันมีอหย่างด้วยอ่ะ
มีอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงดูน้ำเทก่อน ดูเขาเทน้ำก่อน ปะปะปะ ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนแม่จ๋าเรียกแล้วปะสวัสดีครับ